สวัสดีจ้าเพื่อนๆ หลังจากจิมทำความสะอาดสวนแล้วนะคะ ก็ให้รถเขามาปั่นนะคะเพื่อนๆ แต่ตอนเขามาปั่นจิมไม่ได้อยู่เนาะมัวแต่พาตาไปโรงพยาบาลนะคะ กลับมาไม่รู้เขามาปั่นให้ตอนไหนนะคะเพื่อนๆ ก็ดีแล้วนะคะ ต่อไปจิมก็จะมาทำร่องนะคะจิมลุกมาทำตั้งแต่ตีห้าแล้วนะคะนี่ เพราะว่าวันนี้งานเยอะมากนะคะเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวไปทำร่องกันเนาะ ค่ะเพื่อนๆจิมก็จะลุกมาทำตั้งแต่ มืดนะยังไม่สว่างนะได้บ้างแล้วนะคะนี่สามร่อง สามสี่ร่องนะขึ้นโครงไว้ จิมจะทำแบบง่ายๆมากเลยนะคะไม่ใช่ยุ่งยากอะไรนะ คือขูดขูดดินมาสองข้างก็คือเป็นร่องได้เลย ไม่ได้ <laughs> ยุ่งยากอะไรกับใครนะคะเพื่อนๆนี่ นี่ค่ะจะขูดขูดดินมาขูดขูดดินมาก็ได้เป็นร่องเลยนะคะไป เดี๋ยวเราไปทำต่อนะคะ
ค่ะเพื่อนๆมาดูการทำร่องกระเทียมของจิมนะคะเพื่อนๆ <laughs> ใครจะเอาไป เลียนแบบทำตามก็ได้นะคะไม่หวงสูตรนะคะนี่ ก็จะทำแบบง่ายๆเลยนะให้เขาปั่นดินให้นะคะถ้าเขาปั่นดินได้สวยเราก็จะทำง่ายนะคะ ก็เราแค่โกยโกยดินขึ้นมานะหากันแล้วก็ ขูดขูดขูดกวาดให้เป็นร่องแค่นั้นเองจิมจะทำแบบยกร่องสูงนะคะ บางคนก็จะทำแบบร่องเตี้ยนะคะแล้วก็ขุด นะคะบางคนนี่วัดกันโอ้นะ
ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะจิมทำทั้งหมดหกร่องนะคะเพื่อนๆร่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ ร่องอวบๆใหญ่ๆเลยนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะรดน้ำกันนะนี่ทางเดินกว้างมากจิมกะว่านั่งนะคะ นั่งขัดสมาธิเอาหญ้าเลยนะถ้ามีเวลานะคะนี่ แล้วก็ขูดดินจนเรียบเลยนะกว่าหญ้าจะงอกก็นะไม่มีดินเลยนะคะนี่เอาดินขึ้นหมดเลย ทำแบบนี้แหละจิมทำแบบนี้แหละทุกปี <laughs> กระเทียมงามทุกปีนะคะ นี่ได้หกร่องนะคะเดี๋ยวเราจะไปรดน้ำกัน ไปเพื่อนๆ เพื่อนๆเออจิมมีอะไรจะให้ดูนะคะเมื่อวานนี้หลังจากเขาปั่นดินให้จิมแล้วเนาะจิมก็จะไปเอากระเทียมมาคิดว่าโอ้เขาปั่นดินไล่ดินแล้วจะเอากระเทียมมาแช่น้ำ จะได้รีบปลูกจะได้รีบงอกจะได้รีบปลูกนะคะจิมก็ไปเอากระเทียมออกมาจากตู้เย็นจิมแกะตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเนาะวันที่สี่พฤศจิกายนนะ จิมก็ไปเอาออกมาก็กะว่าจะแช่น้ำไง ผลปรากฏว่าเป็นยังไงเพื่อนๆมาดูกันเพื่อนๆจิมห่อถุงไว้สองชั้นเลยนะนี่แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ก็มีคนบอกจิมว่าใส่ตู้เย็นไว้นะเจียคลามนะบอกดีๆเลยเวลาจะปลูกก็เอามาแช่น้ำก็ปลูกได้งอกปกติดีไม่มีเสียไม่หายจิมก็ทำตามเขาเนาะที่ไหนได้นะจิมไปดูเมื่อวานนะเพื่อนๆมาดูกัน <laughs> นี่ เพื่อนๆเห็นอะไรไหม <laughs> เพื่อนจิมเปิดมาจิมตกใจเลยนะคะ จิมว่า อ้าวทำไมมันงอกงอกออกแบบชนิดที่ว่านี่ ถ้าจิมไม่ดูเมื่อวานนี่ จิมไม่รู้เลยนะคะ ว่ามันงอกขนาดนี้ถ้าไม่ทำดินนี่ จิมว่ามันงอกยาวในนี้แน่ๆนะคะ เพื่อนๆมันงอก มันงอกหมดเลยนะคะ มันงอกดีมากด้วยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะปลูกเป็นไหมนี่ ปลูกงอกไหมนะคะเพื่อน <laughs> ตลกมากนะคะนี่ เออทำอะไรแต่ละอย่างเนาะมีแต่ตลกตลกให้เซอร์ไพรส์นะคะเพื่อนๆงอกดีมากนี่จิมก็จะเอาไปปลูกเลยนะคะ แต่จิมก็ มันงอกขนาดนี้แล้วเราน่าจะกดลงไม่ได้นะเราจะใช้ไม้นำลงไปก่อนให้เป็นรูนะคะ แล้ววางวางไว้เลย ให้รากเขาเดินเองเลยนะคะเพื่อนๆอุ้ยมีแต่กลีบใหญ่ๆงอกดีด้วยนะคะ มันอยู่ในตู้เย็นนะนี่จิมใส่ถุงไว้ตั้งสองชั้นนะ กะว่าไม่ให้อากาศให้ลมเข้าได้เลยแหละที่ไหนได้ โอ้ยมันงอกชนิดที่ว่ามัน โอ้ย <laughs> เพื่อนๆถ้าเป็นบางคนนี่บอก ตกใจเลยแหละทำยังไงทำยังไงนะจิมจิมไม่ตกใจนะจิมเปิดมาจิมเห็นจิมหัวเราะเลยนะคะ ก็คิดว่ามันอยู่จำศีลนะเหมือนกับพวกหัวบอนหัวอะไรนะมันมันน่าจะไม่งอกอะที่ไหนมันงอกอยู่ในนี้เลยสงสัยมันอยากงอกมากจนถึง
ค่ะเพื่อนๆจิมก็จะใช้นะคะไม้นะนำก่อนอย่างนี้นะคะ นำไปก่อนแบบนี้นะคะนี่ นำไปก่อนแบบนี้นะคะ นะ หางหรือทีแล้วนี่ เอาไม้นำไปก่อน นะ นี่เพื่อนๆแล้วเราก็ เอาหอมโอ้หหัวกระเทียมนะคะ ใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวรากเขาก็เดินเองเนาะเพราะว่าเราถ้าเราจะยัดลงไปเลยมันจะหักรากนะเพราะรากเขางอกแล้วนะคะเพื่อน <laughs> จิมก็อยากหัวเจ้าของด้วยนี่ นะคะนี่ ก็ใส่ลงไปอย่างนี้เลยเนาะ นี่ค่ะ หย่อนลงไปเลย อย่าลึกมากแต่ว่าปลูกลึกๆก็ดี มันจะได้แน่นเวลาเรารด น้ำมันก็กระเด็นออกอยู่ดีนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมันก็ยุบมันก็แน่นของมันเองนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เนี่ย นะ เดี๋ยวรดน้ำไปมันก็จะ กระเด็นดินยุบของมันเองนะคะเพื่อนๆนี่ เราใช้ไม้นำไปก่อนอย่างนี้เนาะ จิบจะปลูกสักห้าแถวเนาะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้านะจะได้หกแถว เอาไม้นำไปก่อนนะคะ โอ้ยอยากหัวดิ อยากหัวเจ้าของ <laughs> อ่ะเอาไม้นำอย่างนี้ก่อนแล้วก็ เอากระเทียมใส่ลงไปนะคะโอ้ยอยากงอกเต็มที อยากงอกเต็มทีก็ไม่เอามามาปลูกสักทีไม่รู้ด้วยว่ามันงอกไม่เคยเปิดดู แช่แล้วก็แช่เลยนะคะ โอ้ย อวบด้วยนะคะไอ้นี่มันนะหนอมันนะตะมอนมันนะ อวบด้วย
มาเพื่อนๆ ใส่ไปเลยเนาะ สอง อ๋อจิมก็อยากหัวเจ้าของเด้ ใส่ไปในรูเลย กดๆหน่อย นี่ มีแต่หัวใหญ่ๆด้วย
ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้จิมน่าจะปลูกยังไม่เสร็จนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ อี พี สองนะคะเพื่อนๆ ยาวนะคะ เพราะว่าจะต้องปลูกแล้วก็ คลุมฟางนะคะ รดน้ำอีกนะคะ น่าจะไม่เสร็จวันนี้นะคะเพื่อนๆ จิมว่าจะเอาให้เสร็จวันนี้ น่าจะไม่เสร็จต่อกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ